สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า second job second chance ไหมครับบางทีเนี่ยการมาเป็นที่ 2 หรืออันดับที่ 2 อาจจะให้ผลหรือชัยชนะในอนาคตยาวกว่าการเป็นที่ 1 แบบยั่งยืนก็ได้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับแนวคิดนี้ และมันเป็นการพลิกมิติครั้งสำคัญของวงการอสังหาริมทรัพย์ ที่เริ่มแนวคิดนี้ไปกับวงการของอุตสาหกรรมการบินในยามที่ขณะนี้เรากำลังเจอวิกฤตของโควิด อยู่ใกล้ๆกันหมดแล้วครับ เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งที่อยู่ในยุคของความเป็นทั้งเทคโนโลยีและวิธีคิดใหม่ CEO ของ Ananda Development นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โครงการที่ทางกลุ่มอนันดาได้ทำขึ้นมา เรียกว่าเป็นความร่วมมือกันกับทางด้านของสายการบินชั้นนำในบ้านเราด้วยเนี่ยครับ เป็นโครงการหนึ่งที่นึกถึงเรื่องของการนำเอาคนในช่วงที่กำลังเกิดภาวะของการตกงานเนี่ยมาให้โอกาสอะไรเกิดขึ้นสำหรับโครงการนี้ครับ
ครับ ครับก็เราก็เห็นคนอย่างเช่นกลุ่มที่เราช่วยกันกับไทยแอร์เอเชียเนี่ยก็คือว่าก็มี
ครับ
กัปตัน air crew ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาญี่ปุ่นพูดภาษาจีนแมนดารินแคนโทนีสได้หมดนะครับ
อ่าฮะ
ก็เห็นว่าไอ้เนี่ยคนมีความรู้มหาศาลนะครับแต่ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับเราก็บอกว่าเราชวนเขามา
ครับ
ลองมาทำอะไรกับเราได้ไหมเราเองก็มีที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
ที่เครือข่ายโซเชียลของเขาก็อาจจะ
อ่า
พานำ มาซื้อของเราได้นะครับเราก็จัด
อ๋อ
training นะครับจัด training ก็ตอนแรกๆก็กะว่าลองประกาศไปก่อนซิมีใครสนใจไหม
เออฮะ เออ ครับ
มีคนสนใจมา 5,000 เลย
จริงเหรอฮะโอ้โฮ
นะครับหลายสายการบินนะครับแต่ตอนนี้เราโฟกัสไทยแอร์เอเชียก่อนนะครับเราก็จะเห็นมา
ครับ อืมฮึ อืม
แล้วเราก็กลั่นกรองจัด training นู่นนี่กลั่นกรองออกมาแล้วก็จะเริ่มเห็นมีการ
อะฮะ
มีกัปตันมาขายคอนโดปิดได้เห็นเมื่อวานก็มีกัปตันคนหนึ่งผมคุยด้วยก็มีปิดได้ใช้เวลา4ชั่วโมงปิดแต่ก็ปิดได้บอกว่าโอเคเลยนะ
อ๋อ เหรอ โอ้โฮ เหรอครับ
ครับได้คอมมิชชั่นดี
ครับ ได้คอมมิชชันดีอีกโอ้โฮครับ
ครับ
แสดงว่าในรายละเอียดของโครงการเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยเรามีรายละเอียดพวกนี้นำเสนอให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยยังไงบ้างครับ
หลายๆคนนี่ก็อาจจะมองว่าเราจะมีความสามารถเหรอว่าอยู่ๆไม่ใช่เป็นเซลล์นะแล้ว
เออ ใช่
ฉันเอาใจคนเก่งขนาดนั้นหรือเปล่าว่าบอกว่าเราก็มา
อะฮะ
train ก่อนว่า
ครับ
แต่โดยที่เรารู้มองเห็นเนี่ยก็คือว่าคนต้องชอบอสังหาก่อน
อ๋อเออ
หลายๆคนนะครับก็เป็นคนที่ชอบ
อะฮะ
ที่อยู่อาศัยจะเป็นบ้านหรือคอนโดนะครับอาจจะมีโครงการเปิดแบรนด์ของเราหรือของคนอื่นนี่ก็สนใจนะครับหรืออาจจะเป็น
ใช่ อะฮะ อืม อ๋อ
investor ซื้อไว้ปล่อยเช่าบ้างเนี่ยอย่างแรกถ้าเขาสนใจแล้วตอนนี้ง่ายละ
ครับอืม อืม อืม
สนใจเขาก็ศึกษาต่อ
อะฮะ
เราก็มา train เขา formal training เป็นไงต่อนะครับ
ครับอืม
เราก็จะเห็นว่าเวลา closing จะต้องปิดอย่างเงี้ยต้องปิดการขายต้องทำยังไงต้องมี action ยังไง
เออ อืม อ๋อ
negotiate อะไรยังไง
โอ
อย่างเงี้ยเราก็ทำแล้วเรามีออนไลน์แพลตฟอร์มของเรา
้ อ๋อ
นะครับซึ่งเขามา
ฮะ
register ออนไลน์
ครับ อืม
นะครับมา train เสร็จ register ออนไลน์แล้วเขาก็นำเอาข้อมูลจากแพลตฟอร์มของเรามาใช้
อืม
ได้ แล้วก็เราก็จะจัดว่าถ้าต้องเจอกัน
อ่า
physical
ครับ
ก็มาเจอได้ หรือคุยผ่าน Zoom หรือผ่านMicrosoft Teams ก็ได้นะครับ
โอ้โหคือเอาเทคโนโลยีเข้ามาสร้างแพลตฟอร์มให้กับกลุ่มคนพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายที่เข้าโครงการตรงนี้มองแล้วเนี่ยเฉพาะพนักงานหรืออาชีพของคนที่อยู่ในวงการการบินเท่านั้นหรือเปล่าครับ
จริงๆ เราอยากให้ทั้งสังคมมาช่วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
เราไม่ได้หวังว่ามันจะเป็นอุตสาหกรรมอสังหาหรือ
อ่าฮะ
การบินหรืออย่างเดียวนะครับ เราก็สังเกตว่าหลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยจะมีทรัพยากรที่เหลือในยุค disruption ยุคเทคโนโลยีใหม่ ๆ นะครับก็จะเห็นว่าคนเนี่ยอาจจะคนในอนาคตคนทำเคยทำคนเก่ง
ครับ
ๆ ในแบงก์
อืม
แต่แบงก์สาขาต้องลดอย่างนี้ใช่ไหมครับเฮ้ยแล้วคนนี้พวกนี้ทำอะไร
ใช่ อ่า อ๋อ
เราก็ต้องมี second job third job fourth job กี่ job กี่ job แล้วในสังคมเรามันต้องมี corporate to corporate
อ๋อ
collaboration ที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ
อ่าฮะอ่า
อาจจะไม่ถูกกับอสังหา แต่อาจจะถูกกับสมมุตินะครับ entertainment
อ่าอย่างเงี้ยอืมอ่า
อย่างครับใช่ไหมครับว่าอาจจะไปช่อง 3 <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมครับว่า
ครับอย่างเงี้ยเอออ่าฮะ
อาจจะไปทำอะไรโซเชียลในช่อง
อืม
3 แล้วจะแบ่ง viewer กันอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะครับว่า
อ๋อ อ่าฮะอืม
เราต้องกล้าคิดอะไรพวกนี้นะครับ
ครับทำไมถึงเลือกจับกับพนักงานในสาขาอาชีพที่เป็นกลุ่มการบินก่อนล่ะครับ
เราเห็นว่าผมว่าโควิดเนี่ยกระทบพวกสายการบินพนักงานนี่มหาศาล
อืม
เห็นใจมหาศาลเลยครับ
อ่า
สายการบินนะครับแล้วเครื่องพวกโรงแรม
ครับ
นะครับพวกนี้จริงๆเนี่ยมีลูกค้าหรือมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับเดินทางนะครับเราก็คิดว่าถ้าเขามาช่วยเราทำแล้วใช้ระบบ
อ๋อใช่อืม
social
ครับ
network สมัยนี้โปรโมทกันเองได้
อืม
อาจจะ
อืม
ผมก็โจ๊กๆนะครับว่าอาจจะเอา air crew มาทำเป็น TikTok วิดีโอ ในห้องคอนโด แล้วทำเป็นเหมือนว่านี่กำลังบินไปที่ไหนแต่อยู่ในห้องคอนโดมันก็ต้องมี
เออ อ๋อ
อะไรที่สนุกสนานที่ attract ลูกค้ามาก่อน
อ่าฮะ ครับ อื
จะได้เหมือนเป็น
ม
conversation starter starter เสร็จมาปุ๊บมาก็มาเป็น
ครับ อืม
typical sale ทีหลังก็ได้นะ
อ๋อครับฮะ second job second chance ในการที่เราจับมือครั้งแรกแล้วร่วมกันทำแล้วเนี่ยนะครับเราคาดว่าจะได้ประโยชน์อะไรและประโยชน์นั้นจะตกกับใครบ้างครับ
เราเห็นชัดเจนตอนนี้เราก็ได้ขายของนะครับ
อ่า
พนักงานที่มีเวลาเหลือของ
อืม
industry อื่นก็ได้เรียนรู้ของใหม่ๆ
อืม อืมอืม
ผมก็ได้เขาเองก็ได้มีลองของใหม่ๆ ว่าเขาไม่ได้ยึดติดว่าเฮ้ยฉันต้องทำไปได้นี้อย่างเดียว
อ๋อ
ซึ่งในยุค disruption ยุคนี้นะครับทุกคนเนี่ย
อ่าฮะ อืม ครับ
สามารถหา gig economy ทำงานพวกนี้ได้นะ
อืม อืมครับเราคาดหวังไหมครับว่าโครงการเนี่ยจะไปถึงจุดไหนจะทำยังไงต่อ
ผมก็ยังไม่อยากคาดหวังเยอะเกินไป
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ startup mindset แล้วกันนะครับทำให้เร็ว
อ่า อืม
และถ้าล้มลุกให้เร็ว แต่ล้มมันไม่ได้มีcost
อ๋อ
อะไรสูงนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือนะจับมือของสอง CEO นะครับทางไทยแอร์เอเชียนะครับแต่ไทยแอร์เอเชีย
อืม ครับ
X อย่างเงี้ยจับมือกัน
อ๋อ
เราไม่มี nothing to lose
อ่าใช่
ข้อดีของยุคโควิดนี่คือว่าต้อง experiment ให้เร็ว
ครับ
nothing to lose ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เอาปลุกทัศนคติของแต่ละคนทั้งสององค์กรมาช่วยกันให้ได้นะครับ
อืม ครับนี่คือสิ่งคาดหวังกับประโยชน์ที่จะได้รับทุกฝ่าย
ใช่ครับ
ครับฮะถ้าสมมติโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะฮะเรามีคนที่อยู่ในวงการการบินเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะฮะ
ครับ เป็น ใช่ใช่
ตรงนี้เราจะสามารถ fulfill หรือเราจะเติมเต็มเขาได้ยังไงขณะเดียวกันเราเองก็ไปสู่เป้าหมายได้
ไม่ใช่ ผมว่าอย่างน้อยเราได้เขย่าความคิดสังคม
อืม
นะครับว่าสังคมเองเนี่ย
ฮะ
ในอนาคตเราจะมีคนใน financial sector หรือ
อืม
sector อะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ่า
แล้วมันก็ต้องผสมผสาน
ครับ
คนที่อาจจะยึดติดกับว่าแล้วฉันทำในเรื่องนี้มา 20 ปีแล้วไม่ใช่
เออ อ๋อ
นะครับก็ต้องปรับไปปรับตัวเองให้ได้เดี๋ยวนี้เราเรียนรู้ได้เองหมดนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ผมว่าใน industry อื่นเนี่ยควรจะมาเริ่มทำ
อ๋อ
ผมว่าในสื่อเองหรือ
เออ
entertainment นู่นนี่ก็มาเริ่มทำ
อืม
หาช่องทางให้คนหากินได้อีกนะครับ
อืม คุณโก้พูดถึงคำว่า gig economy เนี่ยนาทีเนี้ยใช่เลยสำหรับเรากำลังเจอวิกฤตอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วอย่าลืมนะครับว่า
อ๋อ
30 ปีข้างหน้านี้
อ่า
เราจะเจออีกกี่วิกฤต
โอ้ใช่อืม
มันจะรุนแรงมากขึ้น
อืมเรื่อยๆอืม
นะครับและ automation AI ทุกอย่างใช่ไหมครับที่จะมา disrupt กัน
อืมครับ อืมอืม
ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
นะครับคนเราเองเนี่ยต้องปรับตัว
ครับ
ผมก็ทำ CEO Channel ผมปรับตัวมาขายของออนไลน์ให้องค์กรด้วยนะผมก็เป็นเซลล์คนหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยครับใช่ครับทุกคนต้องกล้าปรับตัวหมดฮะ
โอ้ จริงเหรอครับโอ้ครับ เพราะฉะนั้นยุคนี้ก็คือความปรับตัว
ครับ
แล้วก็อย่าฝืนอะไรที่เราคิดว่ามันจะไปต่อไม่ได้
ครับ
อืม
ผมต้องปรับตลอดเวลา
อ่า
state of mind ของเราเนี่ยอะไรที่มันคิดว่าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยเลิกคิดได้แล้ว
อ่าฮะอืม
เราต้องปรับปรับปรับแล้วเราต้องทำยังไงให้การปรับเนี่ยเป็นธรรมชาติของเรา
อืม ครับอืม
มันอยู่ในเลือดสายเลือดเรา มันเป็น character ของเราที่เราต้องปรับตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเราล้าหลังแล้ว
ครับ ครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากอะไรไปครับที่ว่าตอนนี้ผมว่ามีหลายวงการมากที่ตกงานไม่มีงานทำหรืออยู่เฉยๆเลยตอนนี้แต่ไม่เห็นอนาคตเลย
ผมอยากจะให้ใช้ startup mindset
อ่า
startup นี่คือเขาจะมีศัพท์ว่า lean startup lean startup ทำให้เร็ว start ให้เร็ว
อ่า
ถ้า fail fail fast
อืม
นะครับแต่ fail small เสียเวลาอย่างเดียวก็ได้
อ่า
แต่อย่าเสียเงินนะ
อ่า
เพราะเงินเราตอนนี้กำกัดนะครับแต่เราต้องเลือกอะไรที่มันถูกกับเรา
ใช่
แล้วลอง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 
อ๋อ อ๋อ
แต่อย่าคิดว่ามันต้องทำแล้วมัน perfect ตลอดเวลาโอ้ทำไมโอ้วันนี้ท่านทำไม่เห็นได้เลย แต่เราต้องอึดเราต้องพยายามมันไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วหมุนไปเรื่อยๆ
อืม
ความที่เราต้องเรียนรู้ของใหม่ๆเนี่ย
อืมฮะ
แล้วผมว่าคนที่อยู่รอดในยุคนี้
ครับ
ไม่ใช่ยุคโควิดนี่เดียวผมมอง 20-30 ปีข้างหน้าเนี่ยต้องเป็นคนที่ปรับตัวเองตลอดเวลา
อ๋อครับเนื่องจากอยู่ในอุตสาหกรรมของอสังหาริมทรัพย์นะฮะ
ครับ
คาดว่าวิกฤตคราวนี้จะยาวนานแค่ไหนแล้วอสังหาริมทรัพย์เราจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนก็จะกลับมาเหมือนก่อนโควิด
ผมว่ามันอสังหาเนี่ยเป็นผลพายได้ของเรียกว่าเผ่าพันธุ์ประเทศไทย GDP ประเทศไทยแล้วกัน
อืม
ถ้าประเทศเราแข็งแรงเนี่ยอสังหาเนี่ยเป็นผลที่ได้ปลายน้ำเลย ถ้าคนมีงานทำมีรายได้ถึงเขาจะมาซื้อรถยนต์ซื้อบ้านชิ้นของชิ้นใหญ่ๆ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าคนจนไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องไปคิด
อ่าฮะ ถูก
ทนอยู่ไปก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมครับ เราเองถ้าอย่างเงี้ยถ้าสายการบิน hospitality ซึ่ง
อืม
โรงแรมเนี่ยเป็น 15-20% ของ GDP ของเราเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งเลยมี 5 เครื่องเครื่องหนึ่ง
อ่าฮะ
shutdown ไปแล้ว
โอ้
แล้ว GDP เราจะอยู่ยังไงครับเราแค่มีแต่จะ
ครับ
รายได้น้อย พลังเราน้อย ผมว่าอสังหาก็จะซบเซา
ครับ
จนกว่าต้อง jump start ขึ้นมาใหม่
โอ้
นะครับแบงก์เองก็ต้องแข็งแรงนะครับหนี้ครัวเรือนก็ต้องแข็งแรง LTV ทุกนี้มันกลไกมัน interlock กันหมดเลย
อืมครับมันยังเชื่อว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก
ผมว่าใช้เวลา เพราะเราต้องดูmacro หลักๆนะ
อย่าลืมกด follow กด like page BTimes หรือ Mr. Bun แล้วพบกันใหม่นะครับ